I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
เอาเลือกใครครับวันนี้
เรียกตัวกูเองเนี่ย เรียกทรงเอนะครับ
อ่า
แล้วชีวิตท่านจะมีแต่ความสุข
นี่
ผมจะเปิดแต่ให้ผีกันทั้งวัน
เออเฮ้ย
โอเคครับสวัสดีครับผมก้องทรงเอนะครับ
เออ
ผมเป็นสสเขต8วันนี้ก็เลือกตั้งกันนะ
เออวันนี้เลือกตั้ง
คลิปออนก็น่าจะรู้ผลแล้วแหละว่าใครได้
เพราะนี่แพนไปนี่ เลือกตั้งอยู่นี่
แต่มัน
เลือกเสร็จแล้วมั้งครับ
เรามาเลือกเราดีกว่า
อ่า
วันนี้ผมจะมาทำเมนูแบบขนมขนมหน่อยเห็นเพื่อนขอนเข้ามาเยอะแยะ
snack
นี่ชีสบอลชีสบอลนี่
นี่ นี่ก้องทรงเอรู้จักชีสบอลด้วยไหม
ชีสบอล กูไปดูเข้ามา
อ๋อ
ซื้อมาที่แมคโครนะครับตอนแรกไปดูเห็นว่าแท่งละ900
ครับ
800 700จะไม่ทำแล้วไม่เห็นอันนี้149 บาท
เออได้อยู่วะ
อันนี้ลดราคานะ
อ่า
พอฟัดพอเบียร์ ง่ายๆให้เพื่อนๆทำตามได้แบบง่ายๆไม่ต้องไปพิธีรีตอง
อ่า
แต่อันนี้ผมจะทำแบบว่าง่ายๆก่อน
ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวลองทำดูก่อนว่าชีสมันแตกเปล่าถ้าชีสแตกเดี๋ยวจะทำอีกสูตรหนึ่งที่ชีสมันจะ
อ่า อ่า ไม่แตก
ไม่แตกออกมา
ครับ
มีชีสก็มีแป้งทอดกรอบดาวครัววังทิพย์นะครับผมต้องครัววังทิพย์เท่านั้นนะครับผมบอกได้เลยว่าอย่างนี้
ชีส นี่ ครับผม นี่
อันนี้เกล็ดขนมปังก็ของครัววังทิพย์เช่นกันครับผม
ครับผมนี่ใช้จริงใช้จัง
รักครัววังทิพย์ครับผม
อ่า
เห็นไหมครัววังทิพย์เห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องจ้างก็ทำให้เข้าใจป่ะ
เออ เออ
เพราะของมันใช้ดีก็เลยต้อง
อ่า
ใช่ป่ะของมันใช้ดีเราก็ต้องใช้เพราะเราก็ทำอยู่แล้ว
ใช่ ต้องใช้เพราะเขาให้มาเป็นลังเลยครับ
ใช่ ของเขาดี
อ๋อบางเราก็ไปแจกจ่ายข้างบ้านนะ
ใช่แล้วก็แจกจ่ายเขาไปด้วยอะไรด้วย
อ่าเผื่อข้างบ้านติดใจเขาไปซื้อของเขาเองนะ
เพราะว่า ครัววังทิพย์ไข่ใช้ทั้งสองฟอง
ครับ
แป้งนี่นะเพื่อนเพื่อนหั่นแบบนี้เลยจะกะเอาสักครึ่งนิ้วนี่ประมาณนี้นี่นะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็
ตามชอบ
ตาม เพื่อนเลย
ก็พอดีพอดีเดี๋ยวใหญ่มากมันจะแตกหรือเปล่าใช่ปะ
เอา อันนี้ก็อ๋อมันล้นออกมาอันนี้ก็ปั้นได้
ครึ่ง
นี่
ได้กี่ลูกเนี่ย
ก็ดู
หลายลูกเลยอะ
นี่ก็สองแล้วเนี่ย
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
อย่าเลย
มีคนคอมเมนต์บอกไม่เหมือนเชฟพอเหมือนพี่สายเชียร์
จนเฮีย
กินเหล้า
แต่พี่เขาเก่งนะ
อ่า
เคยฟังพี่เขาพูดอ่ะเขาไม่ได้อยากรวยไม่ได้ต้องการที่จะต้องรวยต้องอะไรหรอก
อ่า
เอาแค่พอมีอยู่มีกินเลี้ยงลูกบ้านรถอะไรพวกนี้ไม่ต้องมีหรูหราหรอก
ได้
เพราะว่าตายไปก็ไปไม่ได้เพราะของพวกนี้มันเป็นของที่วางอยู่บนโลก
เพราะ นี่
พอเราตายไปแล้วรถมันก็วางอยู่บนโลกบ้านก็วางอยู่บนโลก
ครับ ครับ
ฟังเข้ามานะ
อ่า เสร็จแล้ว
นี่แป้งนี่มันต้องแบบ
แล้วเทต่ำๆไม่ได้ต้องให้มันเลอะ
เห็นโลโก้ป่ะวะ
เออ โอ้เขารักแล้วกล้องเขารักแล้ว เขารักกล้องแล้ว
เกลือ
เกลือหน่อย ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
เอาชีสมันก็เค็มๆอยู่แล้วป่ะ
ขนมปัง เราใส่นี่ก่อน เอาไปลงแป้งก่อนนะ
ครับ
ลงแป้งรอบนึงก่อนแล้วก็มาลงในไข่ ไปลงแป้งอีกทีมันจะได้เกาะ เอามาลงไข่
จะลงน้ำเต้าลงปลาได้ไหม
ได้ โดนแดกเรียบอะไรไอ้จ๊ะไม่ใช่น้ำเต้าปูปลา
อ๋อ นี่เป็นกลมๆแล้ว หลายๆรอบให้ลูกมันใหญ่ใช่ไหม
ให้มันแป้งมันเกาะให้ลูกมันแบบว่า
อ๋อ
เราก็กดๆหน่อยอันนี้ ขนมปังมันจะได้เกาะ นะ
ครับ ได้แล้ว
หนึ่งลูก โน่นคนชิมเรามารอแล้ว
เฮ้ย
นี่รับรองว่าซิ่งไปที แน่นี่มันอยู่เป็น
นี่ แหม
ลูกที่สองทุกลูกทำเหมือนกัน
ประมาณ3 รอบใช่ไหมไอ้ไข่
ให้มันเป็นรูปทรง แล้วก็ บีบมันปั้นมันใส่ไป เสร็จแล้วก็มาลงอีกทีนึง จะสองรอบจะอะไรก็ได้แล้วแต่เอาที่เราสะดวกถนัดนะก็กลมแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ใส่ลงมา ก็ลงมา นี่ก็ต้องกดๆมันหน่อยให้ขนมปังมันกรอบ เวลาทอดแล้วมันก็จะน่ารับประทานเหลือเกิน เกิด ไม่รู้ชีสมันจะแตกหรือเปล่านะ
ลองดู
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ต้องทอดไฟเบาป่ะเดี๋ยวช่วยพี่ก้องทำก่อน
มันต้องช่วยแหละ
<laughs> มา นี่ก็ กี่ลูก12 ลูก
แล้วก็เดี๋ยวทำแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเหลือทิ้ง
อันนี้เอาไว้ทำ เดี๋ยวรอไฟร้อนสักหน่อยไม่ต้องถึงกับร้อนมาก
ครับ
เดี๋ยวลองใส่ลงไปเลยนะเพื่อน
ครับ
น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะ ทอดหมดไปเลย โอ้โหเย็นเลย
พอแล้วมั้ง เกือบแตก เหมือนลูกชิ้นเลยว่ะพี่
โอเค
เรียบร้อย
แค่นี้ก็ขึ้นได้แล้ว เฟี้ยวฟ้าวเลยนะ
เดี๋ยวฟ้าครับ รอเสด็จน้ำมันสักครู่
รับรองว่าซิ่ง
เฮ้ย
ชีสบอลครับเพื่อนๆทำง่ายๆทำกินเล่นนะ
พี่ก้องลองเลย
กินได้ทุกเพศทุกวัยนะเดี๋ยว โอ้โหแบบดูชีสเลย
เคยกินปะเนี่ย
ไม่เคย
ลองยืดยืดยืด นะ
นี่ซอสพริก
ครับใส่ซอสมะเขือ
ซอสมะเขือ เอาทอดเบาไฟ
ครับ
ให้ไฟอ่อนมาเนี่ย
น่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
หนึบหนึบป่ะ เค็มเค็มป่ะ
จนที่มือมึงกับมือที่มือกูอ่ะ
เฮ้ยใส่ถุงมือ
เด็กชอบเลยอ่ะ
ได้ลาเต้ไปไหนได้กี้มาแล้ว นี่
เข้ามา
ชีสบอลเต้
ลองกินดู
จิ้มซอสนะ
นอนนะ ภาษา โอ้โห
เป็นไง อร่อยไหม มันยืดขนาดนั้นเลยไง
ต้องเพิ่มอ่ะ หวานนะ
เยี่ยมป่ะรับรองว่าซิ่งป่ะ
รับรองว่าซิ่ง
นี่
อ๋อไม่ได้ไปทำจานมันได้นะ
เนี่ยจิ้มซอสเต้
ขี่จักรยานหนักแดดทั้งวันเลย
ปั่นจักรยานเล่นไม่ร้อนอ่ะเต้ โอ้โหไม่ร้อนเลยตัวดำปีเลย
กินไปกับร้อง
อ๋อเด็กอยู่นะ นี่รับรองว่าซิ่งโอเค
โอเคครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเมนูนี้ก็จบไปแล้วนะครับทำง่ายๆเพื่อนๆก็ไปทำตามกันนะครับอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มา
ครับ
โอเควันนี้เรา2คน3คนก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กินเสร็จแล้วไปเลย
เต้มาไปกิน